กับคันนี้นะฮะคือ Honda Civic FC ครับเป็นตัว 1.8 EL นะครับ model year ปี 2019 เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับบริเวณกระจังหน้าผู้ชมครับ ซึ่งกระจังหน้าเดิมของ FC นะครับจะเป็นสีออกโครเมียมนะครับอันนี้เราอัปเกรดเป็นสีดำ Piano Black มาให้นะครับยางปีใหม่แล้วผมเบิกมาให้แล้วเป็นปี 2024 นะครับดอกยางถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเม็ดอาร์คต่างๆ คมกลมสวยนะครับสีบางเดิมนะครับสีบางเดิมหมดเลยนะจ๊ะเจ Regent Home Car ครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะฮะเป็นรถแนว C segment นะครับแต่งจัดเต็มเลยผู้ชมครับ กับคันนี้นะฮะคือ Honda Civic FC ครับเป็นตัว 1.8 EL นะครับ model year ปี 2019 เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับ หล่อจริงแน่อ่ะหาดูเอารอดูคลิปเต็มผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มบริเวณ exterior ด้านหน้าของตัวรถครับ อันนี้มีการอัปเกรดมาให้คุณผู้ชมครับ พอสมควรนะฮะบริเวณกระจังหน้าผู้ชมครับ ซึ่งกระจังหน้าเดิมของ FC นะครับจะเป็นสีออกโครเมียมนะครับอันนี้เราอัปเกรดเป็นสีดำ Piano Black มาให้นะครับพร้อมกับโลโก้ H Mark สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบไฟต่างๆคุณผู้ชมครับ เดิมนะ เป็นไฟที่มี Daylight นะครับ ไฟหลักเป็น projector lens เรียบร้อยนะครับ และด้วยความเป็นตัวท็อปคุณผู้ชมครับ จะมีส่วนของไฟ fog lamp มาให้นะครับ ไฟ fog lamp มีมาให้ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมตัว minor คุณผู้ชมครับ ครบๆนะฮะ ทางกันชนหน้าครับ อัปเกรดมาให้นะฮะ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูคุณผู้ชมครับ สวยๆดุๆเลยนะสำหรับตัว FC คันนี้นะครับ ขยับมาทางด้านข้างของตัวรถคุณผู้ชมครับนะฮะ อันนี้จะได้เป็นล้อแม็กสีออก Hyper Black นะครับ เป็นขอบ 16 นิ้วนะฮะ เป็นแม็ก 5 รูนะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับ ยางปีใหม่แล้วผมเบิกมาให้แล้วเป็นปี 2024 นะครับ ดอกยางถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอ่ะทางด้านในไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ บริเวณโช้คนะฮะ ด้านในโช้คแท้เดิมนะครับ ไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะ เส้นสายผมอยากให้ดูนิดนึงผู้ชมครับ เส้นสายของ Civic เนี่ยฮะ สวยๆเลยนะครับ คมๆทุกจุดนะครับ แล้วผมก็อัปเกรดมาให้บริเวณสเกิร์ตด้านข้างของตัวรถครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะ ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมครับ ถือว่าสวยมากนะฮะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ถือว่าจัดเต็มเช่นเคยสำหรับตัว Civic FC คันนี้เนาะ ถ้าเกิดใครนะครับอยากดูตัวจริงของ Civic คันนี้นะฮะ มาดูรถตัวจริงได้ที่ Regent Home Car นะครับ อยู่ตรงซอยวัดปากน้ำกระโจมทอง 15 นะครับ อยู่ตรงราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะฮะ หรือถ้าเกิดอยากได้สายด่วนสายตรงครับ โปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษนะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ at sign ไปที่ YT Regent ได้เลยนะครับอ่ะมาดูต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ตัว minor นะครับ จะมีเพิ่มมาให้คือส่วนของกล้อง Honda Lane Watch นะครับ นะฮะ นี่กระจกพับปรับไฟฟ้านะ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ กล้อง Lane Watch มีมาให้ ไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น LED นะครับ มือเปิดเป็นสีโครเมียมครับ เป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้เนาะวิธีการปลดล็อกรถคุณผู้ชมครับกุญแจอยู่นี่นะครับ สอดมือเข้าไปนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนนั่งและก็คนขับนะครับ แค่นี้เองรถเราก็ปลดล็อกรถแล้วนะครับถือว่า เป็นระบบที่ผมชอบนะสะดวกสบายมากนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถผ่านรีโมทให้ดูด้วยนะครับอ่ะมาดูโครงสร้างกันคุณผู้ชมครับนะฮะรถของ Honda คุณผู้ชมครับเน้นก่อนเลยนะครับบริษัทเพจนะครับเพจของตัวรถ ต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่มีสีติดมานะครับคมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับโครงสร้างมาดูโครงสร้างกันเป็นยังไงนะฮะ เม็ดอาร์คต่างๆคมกลมสวยนะครับ อันนี้สวยมากนะครับสีต่างๆนี่ สีบางเดิมนะครับสีบางเดิมหมดเลยนะจ๊ะอ่ะขยับมาดูส่วนต่อไปผู้ชมครับคือเรนทางด้านบนตรงบริเวณเสาสี่นะครับมีการอัปเกรดติดในส่วนของครีบฉลามมาให้นะครับเพิ่มความดุดันไปอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นสี piano black นะฮะขยับมาทางด้านหลังผู้ชมครับด้านหลังหล่อมากนะครับ ด้านหลังหล่อมากนะฮะทางด้านบนนะครับจะเป็น ducktail มาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับไฟเบรกเป็นไฟเบรกเดิมนะ LED เต็มระบบนะครับโลโก้ทุกอย่างครบนะครับโลโก้ Honda โลโก้ Civic โลโก้ iVTEC มีมาให้นะครับทางด้านล่างมี diffuser ขนาดใหญ่มาให้ผู้ชมครับเป็น diffuser สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับปลายท่อเป็นปลายท่อ4อันเรียบร้อยนะครับแต่คันนี้เป็นท่อเดิมนะครับไม่ใช่ท่อดังผมแจ้งไว้ก่อนนะกล้องส่องถอยครับ park sensor มีมาให้ครบๆนะครับเปิดฝาท้ายมา โอเคนะครับฝาท้ายต่างๆห้องเก็บสัมภาระนี่ถือว่าจุใจนะครับใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้สบายๆนะครับพวกใครเป็นสายช็อปเนาะสบายตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับอ่ะมาดูในส่วนของแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบๆนะครับผมยางอะไหล่เดิมมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็บริเวณซีลซิลิโคนผู้ชมครับทางด้านใต้นี้นะฮะซีลซิลิโคน mark ต่างๆเดิมทุกจุดนะครับไม่มีการโดนด้านท้ายมาแน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะฮะรูปปลายตรงซีลซิลิโคนเนียนนะครับจิกไป มีร่องรอยของเล็บแน่นอนฝาท้ายเดิมสวยนะจ๊ะ รวมๆแล้วเนาะคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับขยับมาส่วนถัดไปนะครับทางด้านขวามือนะฮะอยากจะให้ดูโช้คนิดหนึ่งนะครับ โช้คต่างๆนะฮะ เดิมทุกจุดนะครับไม่มีการตัดโช้คนะ ไม่มีการตัดโช้คนะครับหรือใส่สปริงอะไรนะครับเรียกผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับอยากให้ผมเอารถลงสักนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับใส่สตัดปรับเกลียวนะครับหรือเปลี่ยนล้อแม็กสักชุดหนึ่ง พูดคุยกันหลังบ้านเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับอ่ะ รวมแล้วออปชั่นนะครับรวมแล้วด้านนอกผู้ชมครับสวยงามประมาณนี้นะครับชุดแต่งรอบคันเบิกมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าภายใต้ฝากระโปรงนี้เป็นประมาณไหนไปรับชมกันครับมาดูภายใต้ฝากระโปรงครับผู้ชมครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับเครื่อง R18 นะครับ4สูบแถวเรียง VTEC นะครับ Earth Dim ครบทุกอย่างห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยนะฮะอันนี้เพิ่งดับเครื่องยนต์ไปนะครับนี่ไอร้อนยังมีขึ้นอยู่ที่มือผมเลยนะครับแต่อยากให้ดูโครงสร้างนิดนึงผู้ชมครับสวยเดิมนะครับ น็อตต่างๆนะครับตรงเบ้าโช้คเดิมสนิททุกจุดนะครับน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับ บริเวณคานหน้าคุณผู้ชมนะครับสติ๊กเกอร์ครบๆนะครับน็อตต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับ สวยมากนะฮะส่วนถัดไปคือบริเวณเบ้าโช้คนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับ สวย คมกลมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะหรือโดนประแจเลยนะครับส่วนต่อไปคือบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถครับรถของ Honda ทุกคันครับผมอยากให้เน้นตรงนี้นิดนึงนะทุกท่านเลยนะครับที่กำลังดูรถ Honda อยู่นะเปิดฝากระโปรงมาต้องเจอในส่วนของบาร์โค้ดตรงนี้นะจะเป็นรหัสของตัวรถนะเป็นรหัสตัวถังนะครับอันนี้ต้องมีนะไม่มีไม่ได้เลยนะครับมอกต่างๆครบๆนะครับสติ๊กเกอร์ครบทุกจุดคุณผู้ชมครับซีลซิลิโคนจิกไปนะครับ มีรอยเล็บนะครับ รวมแล้วในภายใต้ฝากระโปรงคือสวยมากคุณผู้ชมครับ เครื่องยนต์นี่คือแห้งสนิทเลยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผ่าน กุญแจรีโมทให้ดูทีหนึ่งนะครับว่าทำยังไงนะครับวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์ครับเพียงแค่นะครับเรากดล็อกรถครับคุณผู้ชมครับ ล็อกรถนะฮะกดปลดล็อกรถครับ กดล็อกรถอีกทีหนึ่งครับ กดปุ่ม Engine Start ครับ แค่นี้ครับรถของเราก็สตาร์ทติดแล้วกรณีเราจอดรถอยู่ที่กลางแจ้งนะครับเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ยังมีให้อยู่นะครับสำหรับบางคนไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะหรือใช้งานไม่ค่อยชำนาญนะครับดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องครับแล้วเข้าไปนั่งดูข้างในกันดีกว่าครับว่าออปชันจะเป็นประมาณไหนมีอะไรให้บ้างไปดูกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในตัว Civic FC แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับเป็น cold start เลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ครับ ชึ่งเดียวติดนะคุณผู้ชมครับผมเบาแอร์ก่อนโอ้โหแอร์แรงมากนะฮะ โอเคนะครับมาเริ่มที่พวงมาลัยคุณผู้ชมครับวัสดุของเขานะฮะจะต่างกับตัว E อย่างชัดเจนนะครับอันนี้จะได้เป็นหนังแล้วนะครับเป็นดีไซน์สปอร์ต3ก้านแบบนี้นะครับตัดด้วยสีออก silver silver นิดนึงเนาะทางด้านซ้ายมือเขาจะมีปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะครับปุ่มบังคับเพิ่มเสียงต่างๆบังคับได้ทางฝั่งซ้ายมือนะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับทางด้านขวามือจะเป็นการใช้ระบบของ Cruise Control นะครับผู้ชมครับวิธีการใช้งานไม่ได้ยากเลยนะครับเป็นแค่กดปุ่มเซตนะครับแล้วก็ความเร็วที่เราต้องการกดเซตอีกทีหนึ่งก็เป็นการใช้ระบบของ Cruise Control แล้วนะครับพวงมาลัยสามารถปรับทิศทางได้คุณผู้ชมครับนะฮะแต่เป็นปรับแบบ manual อยู่นะครับ อ่ะผมปรับไปดูนะปรับลงครับปรับขึ้นปรับใกล้ปรับไกลสามารถทำได้นะครับยังไม่เป็นไฟฟ้านะอ่ะส่วนไปคุณผู้ชมครับคือส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับอันนี้หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ยครับเป็นแบบดิจิตอล full digital เลยนะครับคันนี้คุณผู้ชมครับเลขไมล์ของเขานะอยู่ที่ประมาณ 180,000 กิโลนะครับถือว่าเมื่อเทียบกับปีเนาะถือว่าใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องให้ฟังทีหนึ่งแล้วกันนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ต่างๆเดินนิ่งๆนะฮะไม่มีสะดุดอะไรทั้งนั้นนะครับส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับคือส่วนของจอกลางนะครับอันนี้จอกลางคุณผู้ชมครับเป็นจอเดิมโรงงานนะขนาด 6.7 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อพวกมือถือได้สะดวกสบายมากแล้วก็มีส่วนของกล้องเนี่ยชัดเจนมากคือกล้องของ Honda Lane Watch นะผมเปิดให้ดูทีหนึ่งเปิดปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายครับ กล้องในวัดเราก็จะทำงานนะครับแต่ตากล้องปิดประตูให้ดูหน่อยนะครับปิดนิดนึงนะ ใช้งานได้ปกตินะครับส่วนต่อไปส่วนของกล้องส่องถอยครับ เช่นเดียวกันใช้งานได้ปกติพร้อมกับปุ่มพร้อมกับขีดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ครบๆนะฮะในคันเดียวเลยนะครับส่วน Entertainment คุณผู้ชมครับอันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วนะเป็นแต่ยังไม่เป็นแบบไร้สายนะครับเป็นแบบเสียบสายอยู่นะฮะเมื่อเราเสียบสายแล้วใช่ไหมจะมีไอคอนขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับเป็นไอคอน Apple CarPlay กดเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมเชื่อม map ไปอยู่ผมออกมาข้างหน้าก่อน โอเคนะครับหน้าตา interface จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับนะฮะมีรองรับแบบชัดเจนโทรเข้าโทรออกนะครับดู Google Map ดูข้อความนะครับแอปของ Honda Connect นะฮะรวมไปถึง แอปพลิเคชัน Line Spotify ต่างๆให้ครบๆนะครับซึ่งสิ่งที่ผมชอบคุณผู้ชมครับสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ Siri เดินทางไปยัง Regent Home Car รถมือ2
รับเส้นทางขับขี่ไปยัง Regent Home Car โดยใช้ Google Maps
ถือว่าไวอยู่นะคุณผู้ชมครับนี่สามารถใช้งานได้เลยนะครับผ่านหน้าปัดตรงกลางนี้นะครับส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับซื้อส่วนต่อไปคือส่วนของ Spotify นะครับ Spotify แอปเปิดเพลงเนาะเดี๋ยวผมให้เราจะสั่งการด้วยเสียงให้เขาเปิดเพลงให้เราฟังนะครับ Siri เปิดเพลงใน Spotify ให้ฟังหน่อย
กำลังเล่น ลอโซ่มิก บน Spotify อยู่ในตอนนี้
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป
มาเทเครื่องเสียงนะผู้ชมมา
สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้
ประมาณนี้ผู้ชมครับถือว่าเครื่องเสียงนะครับเดิมของเขา ดังกระหึ่มมากนะครับประมาณนี้ในส่วนของจอกลางนะครับซึ่งสามารถสั่งการได้เยอะมาก Apple CarPlay สีค่อนข้างจัดเต็มนะครับส่วนต่อไปขยับมาทางด้านล่างนิดนึงผู้ชมครับเราเจอกับปุ่มของ Air Auto แบบ Climate นะครับอันนี้กดไปทีหนึ่งครับจะเป็นการเพิ่มลดแรงลมแอร์นะครับ เป็นระบบสัมผัสนะอันนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกผู้ชมครับมีแค่เท่นะครับสามารถปิด off on ได้ปรับ องศาให้แอร์ออกได้นะครับหรือเร่งแรงลมนะครับมาฟังเสียงแรงลมแอร์กันว่าคันนี้แอร์จะเย็นไหมลมจะใช้ได้ไหมมาฟังกันครับ ถ้าในกล้องนะครับได้ยินเสียงลมก็จะรู้เลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้นะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับขยับไปทางด้านล่างเนี่ยฮะจะเป็นการบังคับเป็นการเกี่ยวกับแอร์เนาะอย่างทางด้านซ้ายมือเขาจะเป็นการเพิ่มลดแรงลมนะครับทางขวามือจะเป็นการปรับลดอุณหภูมิต่างๆนะครับปรับโหมดปรับเป็น auto ได้นะกดแค่ทีเดียวนะครับเป็น auto แล้วนะฮะ ถือว่าครบครันนะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับขยับมาตรงบริเวณคอนโซลเกียร์นะครับอันนี้จะเป็นเกียร์นะครับแบบ auto CVT นะครับ ซึ่งหัวเกียร์นี่คือสวยนะยังไม่เงาเลยนะครับเกียร์ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่ว่าเป็นเกียร์ทงเกียร์ถอยต่างๆนะไม่มีอันไหนงอแงนะครับ ใช้ได้แบบครบทุกจุดนะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับคือส่วนของทางตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับวิธีการใช้งานไม่ได้ยากนะครับวิธีการใช้เบรกมือแค่เหยียบแป้นเบรกแล้วกดไปที่เบรกมือไฟฟ้าครับ ก็สามารถปลดล็อกเบรกมือไฟฟ้าได้แล้วนะครับหรือจะ วิธีการปลดล็อกใช่ไหมเหยียบเบรกครับแล้วก็ดึงเบรกมือไฟฟ้าขึ้น จะเป็นการปลดล็อกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผู้ชมครับส่วนต่อไปนะครับคือส่วนของโฮเบรกนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคในส่วนของรถแบรนด์ Honda เนาะส่วนใหญ่จะมีปุ่มโฮเบรกให้แล้วนะครับเวลาติดไฟแดงผู้ชมครับ เราจะได้ไม่ต้องนะครับ เหยียบเบรกและคาอยู่ที่เกียร์ D นะครับหรือบางทีติดไฟแดงนานบางท่านอาจจะมีแบบใช้เกียร์ N เนาะแล้วก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับดึงเบรกมือขึ้นซึ่งทำให้แบบเราปวดขาได้เนาะกรณีนี้อันนี้เราสามารถอยู่ที่เกียร์ D ได้เลยแล้วกดไปที่โฮเบรกนะครับปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกได้เลยทำให้การเดินทางไกลเนี่ยเรารถติดติดติดรถเดินทางติดติดเนาะรถติดติดเนาะทำให้เราแบบว่าไม่ได้รู้สึก ลำบากขนาดนั้นนะครับส่วนต่อไปคือโหมดการขับขี่ครับผู้ชมครับอันนี้มีแค่โหมดเดียวมาให้เป็นโหมดของ Econ นะครับนะฮะเป็นโหมด Econ นะฮะเมื่อเรากดไปแล้วจะมีในส่วนของหน้าปัดรูปต้นไม้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอ่ยในกล้องนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือการที่เราปิดอยู่นะครับอ่ะเมื่อเราเปิดครับก็จะขึ้นมาเป็นรูปไอคอนต้นไม้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับถือว่าเป็นโหมดประหยัดพลังงานที่ FC มีมาให้นะครับส่วนต่อไปส่วนของเบาะผู้ชมครับวัสดุเบาะของเขาเนี่ยฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ทรงสปอร์ตเป็นปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับฝั่งเดียวผมแจ้งก่อนนะครับเป็นแค่ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับแค่ฝั่งเดียวนะครับ ถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าปรับไฟฟ้าคู่หน้ามันจะอยู่ในตัว1.5 Turbo RS นะครับซึ่งถ้าเกิดในมือ2ตอนนี้เนาะหายากยิ่งกว่าเพชรอีกคุณผู้ชมนะครับอ่ะส่วนต่อไปครับส่วนของคอนโซลกลางนะครับ เคาะไปนะครับ วัสดุผู้ชมครับเป็น soft touch นะครับจิ้มไปนะฮะ มี feeling แบบนุ่มๆในระดับหนึ่งนะครับไม่มีร่องรอยแตกรอยงานะครับสวยใช้ได้นะครับกระจกตัดแสงผู้ชมครับเป็นตัดแสงแบบยังไม่อัตโนมัตินะเป็น manual อยู่นะครับ กล้องบันทึกหน้ามีมาให้เป็นเซ็นเซอร์เนาะมีมาให้เรียบร้อยนะครับส่วนต่อไปก็คือส่วนของผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคาเดิมนะครับสวยๆไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ม่านบังแดดผู้ชมครับม่านบังแดดนะมีกระจกมาให้ทั้งสองบ้านนะครับแต่ไม่มีไฟมาให้นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากนะครับแต่รวมๆแล้วนะถือว่าครบแล้วสำหรับรถ C segment เนาะไฟส่องแมปนะครับแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับแสงสีเป็นแสงสีส้มนะ ถือว่าครบแล้วในระดับหนึ่งนะครับส่วนต่อไปผู้ชมครับที่พักแขนนะฮะอันนี้สามารถปรับระดับได้นะครับเดินหน้าได้ ถอยหลังได้นะครับความลึกของเขานะฮะอยู่ประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับถือว่าไม่ได้ลึกมากเนาะแล้วก็มี cup holder มาให้ตรงกลางอีก2ตำแหน่งนะครับประมาณนี้เนาะสรีระเดินทางไกลผมว่าโอเคนะเมื่อเราปรับ ที่พักแขนมาด้านหน้านะขับรถเนี่ย ผมว่ากำลังดีเลยกำลังสบายเลยนะครับอ่ะด้านหน้านะครับผมสูง175นั่งสบายมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าจะนั่งสบายไหมไปดูกันครับอ่ะคุณผู้ชมครับเราลองมานั่งแถว2กันดูดีกว่านะฮะว่า feeling ของเขาเป็นประมาณไหนนะครับอุ้ย ผมชอบมากเลยอ่ะ รู้สึกสบายจังนะครับอ่ะผู้ชมครับแถว2นะฮะวัสดุของเขานะครับเป็นหนังหมดแล้วนะครับเป็นหนังสีดำทรงสปอร์ตหมดเลยนะครับ feeling การนั่ง สบายเลยนะครับสรีระของเราจะเป็นการปรับเอนในระดับหนึ่งนะครับเบาะนี่ครับสวยๆฟองน้ำครบๆนะครับตึงๆเนียนๆพร้อมใช้งานมากๆนะครับ ที่พักแขนตรงกลาง มีมาให้นะครับ พร้อมกับ cup holder ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แต่ไม่ได้ลึกมากนะ แจ้งก่อนนะครับ feeling การนั่งเดินทางไกลเป็นประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งครับรถ D รถ C segment นะฮะอ่ะลองนั่งตรงกลางดูนะครับ ผมมีส่วนสูงที่ 175 นะครับ ตรงกลางเรียนตามตรงคุณผู้ชม อาจจะนั่งลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องแชร์บริเวณ ขาของเราเนี่ยกับเพื่อนนะครับ เพราะจะติดบริเวณเพลาตรงนี้เนาะต้องแชร์กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีหมอนมาให้นะครับ เดินทางไกลอาจจะเหนื่อย แต่ถ้าเกิดเดินทางใกล้ๆ สามารถทำได้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งซ้ายขวาคุณผู้ชมครับ สบายมากนะครับ ปรับสรีระนอนได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยคือดีหมดเลยนะครับ เดินทางไกลผมว่านะ happy นะครับ เพราะว่าบริเวณเสา A นะครับ เสา B เสา C เนี่ยไม่ได้มีความแบบทึบเลยนะครับทำให้ห้องโดยสารเราดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคากันนะครับ ราคาโปรโมชั่น rate ผ่อนกับ Civic FC คันนี้กันครับ เป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกับออปชันที่ผมมานำเสนอวันนี้นะฮะถือว่าค่อนข้างครบแล้วเนาะทั้งด้านนอกนะครับด้านในนะฮะมาฟังราคากันครับ ราคาของ Civic FC คันนี้นะฮะอยู่ที่ 579,000 บาทครับ rate ผ่อนกรณีฟรีดาวน์ผู้ชมครับ ผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดใครกำลังตามหารถที่สวยแบบนี้ครับ สีหายากออปชั่นเต็มอย่างนี้นะครับ ฝาก FC คันนี้ไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับ หากชอบคลิปแนวนี้ผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ วันนี้ผมเจนะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ